เดี๋ยวมันมีแฟนๆรายการเราส่งความเห็นมาเยอะเลยนะอย่างคุณฮันเตอร์เนี่ยล่าความเห็นล่าสุดเนี่ยนะคุณศักดิ์ชัยพี่ทวี
ครับ อ่า ครับ
ที่เห็นพอได้เรื่องก็ถุงมือยางแต่รัฐมนตรีก็หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กล้าปลดแล้วคืออันนี้เรียนคุณฮันเตอร์ด้วยความเคารพคือคนอภิปรายเอาข้อมูลถุงมือมาผิดประเภท
อ่าฮะอืม อืม
ก็เลยโดนคุณจุรินทร์สอนมวยไป คือเอาข้อมูลไอ้ที่ประเภทส่งเสริมการลงทุนจากไอ้
อืม
ถุงมือไอ้ยางพารามาอภิปรายเขาไง
อ่าฮะ เออ
ก็เลยโดนสอนมวยกลับไปอ่ะ
อืม
นะฮะ
ครับ แล้วก็มีใครอีกอะมีคุณสุภัตราเชื่อหรือครับว่าวัคซีนไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนก็ไม่รู้ว่าชาวบ้านจะเชื่อหรือเปล่านะ แสดงว่าคุณสุภัตราต้องไม่เชื่อแน่ๆว่าไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน
มา ครับ
นะฮะ เออ
มาถึงเรื่องจะนะเนี่ยผมนิดเดียว
ครับ
ในฐานะที่เกาะติดเรื่องนี้มาพอสมควรเนี่ยนะแล้วก็เคยไปลงพื้นที่เนี่ย
เออ ครับ
อันนี้เนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ว่า คนที่ชนะเนี่ย
อือฮึ
เอาละผมก็ไม่ไอ้นั่นหรอกผมก็ออกตัวว่า คนที่เห็นต่างจากโครงการของรัฐบาลเนี่ยก็สนิท
อือฮึ
พี่ๆน้องๆทำงานพัฒนามาด้วยกันนะครับแล้ว
อ่า
ก็แลกเปลี่ยนได้ทุกมุมมองเนี่ย ประเด็นโครงการที่จะทำที่จะนะเนี่ย
อือฮึ
นิคมอุตสาหกรรมจะนะเนี่ย
อืม
ชาวบ้านเขาไม่ได้ค้านแบบไม่เอาเลยนะ
อือฮึ
คือข้อมูลหนึ่งวันนั้นที่ในสภาไม่มีการพูดถึงเนี่ยพี่ทวีคุณศักดิ์ชัยและท่านผู้ชมฮะ
อืม
มันมีนิคมอุตสาหกรรมของรัฐบาลเนี่ยอยู่ห่างจากนิคมอุตสาหกรรมจะนะที่คุณ นิพนธ์บุญญามณีเนี่ยพูดว่านี่มันเป็นนิคมอุตสาหกรรมของเอกชนเนี่ย
อืม อืม
มันขยับออกไปนิดเดียวขยับออกไปหน่อยนึง
อืม อืม
ชาวบ้านเขาก็ถามว่าแล้วทำไมไม่พัฒนาตรงนั้น
อืม เพราะตรงนั้นไม่ติดทะเล
ไม่ติดทะเล
เออ
ก็จะได้รับคำตอบนี่
ครับ
ที่ผ่านมาก็จะรับคำตอบในพื้นที่ก็จะตอบว่าเพื่อเป็นการลดต้นทุน ในการก่อสร้างแล้วก็เพื่อความสะดวก
อืม ครับ
นะครับในการดำเนินการในการขนถ่ายสินค้าหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม ครับ
นะครับ มันก็เลยเจอคำถามว่า เรากำลังอำนวยความสะดวกให้กับภาคเอกชนในการมาลงทุน
อืม
จนเอาคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อมของท้องถิ่น
อืม
มาจะใช้คำแบบชาวบ้านมาเป็นตัวสังเวยหรอ
อืมครับ
แล้วโครงการนี้รัฐบาลเป็นคน
อ่าฮะ
ให้งบประมาณ
อืม
ไปวางระบบสาธารณูปโภค
นะฮะ
นะครับโดยผ่านสอบต.ที่คุณนิพนธ์บุญญามณีพูดนี่แหละว่าใช้กฎหมายสอบต.ชาวบ้านเขามองว่าเอ๊ะ
ครับ อืม อืม
นี่คือใช้อำนาจสอบตใช้ อำนาจสอบตเข้ามาจัดการโดยที่ว่าต้องการสร้างงานให้กับพี่น้อง
อือฮึ
นะครับใน3จังหวัดชายแดนใต้ซึ่งมี ติดอยู่กับชนะ
ครับ
ชาวบ้านก็ถามว่า ปริมาณแรงงานเนี่ย
อืม
ที่คุณจะรองรับได้เท่าไหร่
ครับ
ไม่มีคำตอบออกมานะชาวบ้านเขาก็คำนวณให้เสร็จเลยมีคำตอบออกมานะครับแล้วก็ถามว่า
อา อา
ถ้าเผื่อว่า เศรษฐกิจโลกไปไม่ได้
อืม
การส่งออกมีปัญหา
ครับ
จะเลิกจ้างงานไหม
อา
การันตีความมั่นคงทางอาชีพของชาวบ้านไหม
ครับ
แต่สิ่งที่ทำเนี่ยมันก็คือพื้นที่ทำกินของชาวบ้าน
ครับ
แม้วันนั้นผมนั่งฟังอยู่นะผมก็ ตอนคุณนิพนธ์วนไปนะแหมตอนพูดไปตรงมานะเดี๋ยวถ้าคุณบรรจงฟังอยู่คนจะบอกเอ้ยก็รุ่นพี่พวกคุณนั่นแหละเพื่อนพวกคุณนั่นแหละ
อืม อืม อืม
คือตอนนั้นที่นิพนธ์วนไปนะ
ครับ
ไอ้คนที่ค้านกับผมก็รู้จักเรียนไม่ได้กันโตมาด้วยกันนะผมคิดแหม
อืม
แวะซะหน่อยเถอะถ้าแวะนะ
อืม อา
เราจะเห็นอะไรบางเรื่องที่รู้สึกว่ามันจะต้องเปิดเผยออกมาไง
ครับ
ก็ไม่แวะไง
อา
ก็ไปถึงเรื่องท่าเรือน้ำลึกที่จะนะท่าเรือน้ำลึกที่จะนะเนี่ยที่ชาวบ้านเขาค้านก็อีหลอกเดียวกับนิคมอุตสาหกรรมจะนะนี่แหละ
ครับ อืม อืม
โยงไปถึงท่อก๊าซไทยมาเลเนี่ย
ครับ อือฮึ
คือถามว่าความจริงพูดกันไม่หมดเนี่ยไปพูดเรื่องนกเขายังขันอยู่
อืม ครับ
ใช่ไหมเรื่องนกเขายังขันอยู่เรื่องของ น้ำในทะเลไม่ร้อนปลาไม่ตาย
อืม
ถามว่าพูดกันแบบตรงไปตรงมานะ ถ้าเผื่อชาวประมงพื้นบ้านเขาไม่อนุรักษ์ไว้อะ
อือฮึ ครับ
เพราะว่าคุณนิพนธ์พูดว่าตอนนี้คนที่ค้านเนี่ยก็บอกว่าทะเลอุดมสมบูรณ์เฮ้ยมันอุดมสมบูรณ์จากชาวบ้านเขาอนุรักษ์
อืม อืม <chuckles> ใช่
มันไม่ได้มาจากการส่งเสริมกลไกรัฐอะไรเลยนะ
อืมครับ
อ้าวถ้าถามว่าอ้าวแล้วใครเห็นดีเห็นงามก็พูดแบบ ท่านสสนิพนธ์นะก็เป็นรุ่นพี่ในกิจกรรมรามคำแหงเรานี่แหละ
อืม อือฮึ
ก็พูดกันแบบไม่เกรงใจผมก็บอกเอ๊ะผมก็มีภาพนะที่ท่านไปยืนคุยกับใครบางคนนะ
อืม
ที่ท่านบอกว่าโตมาด้วยกันเรียนโรงเรียนเดียวกันเนี่ย <laughs> ผมก็เห็นท่านไปคุยหัวเราะต่อกระซิกไปทำปะการังเทียมให้กันอยู่อ่ะ
อะฮะ อืม อะฮะ อืม
ใช่ไหม
ครับ
คือปัญหามันคือมันต้องคุยให้หมดเอง
อืม
ชาวบ้านทำไมชาวบ้านเขาจึงตีเรื่องที่ดินไง
ครับ
เพราะเขาบอกว่าเขาก็มองเห็นว่าไอ้ตัวของไอ้ ความจำเป็นของโครงการเนี่ยมันไปใช้ในที่นิคมอุตสาหกรรมของรัฐก็ได้
อืม
แต่ตรงเนี้ยคุณจะทำการค้าที่ดินกันใช่ไหม
อือฮึ
มันเลยต้องมาออกตรงนี้ไงนี่ชาวบ้านเขาพยายามจะบอกกับสังคมอยู่ถึงขนาดการเปลี่ยนผังเมืองเอาคิดดูถ้าเผื่อว่า
อืม ครับ อืม
กลับไปใช้ที่เก่าคุณศักดิ์ชัยพี่ทวีและท่านผู้ชม
ครับ
กลับไปใช้นิคมอุตสาหกรรมเดิมของรัฐเนี่ย
อืม
มันไม่ต้องมาเปลี่ยนกฎหมาย ผังเมืองเขานะ
ใช่
มันเรื่องใหญ่นะคุณเบนหมายว่าเพื่อโครงการหนึ่งอะ
อา ครับ ครับ อืม
ใช่ไหมแล้วก็ เวลาเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นเนี่ยก่อนหน้านี้จะใช้คำว่าประชาพิจารณ์แต่โดนชาวบ้านเขาโต้ไงว่าไม่ใช่ประชาพิจารณ์นี่คือรับฟังความเห็น
อืม อืม อืม
ก็คือล็อก
อืม
เอาเฉพาะคนที่
อืม ที่เห็นด้วย
เห็นร่วมเนี่ย
อืม
เข้าไปแล้วก็ ชาวบ้านเขาก็บอกเขาอยู่ในพื้นที่อ่ะ
อืม
ใช่ไหมเขาก็อยากจะเข้าไปก็บอกให้คุณไม่ได้ลงทะเบียนจบแล้วเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ว่าเฮ้ยผมรู้จักหรือว่าคุ้นเคยด้วยแล้วมาคุยแบบนี้เพราะว่าลงไปทำงานในพื้นที่มาพอสมควรก็เห็นอยู่ว่าเอ้ยแบบนี้มันไม่ได้หรอกแล้วกลไกรัฐในการทำงานทุกพื้นที่ที่มีปัญหากับชาวบ้านเนี่ยทำในลักษณะแบบนี้
อืม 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 ครับ
ผมเห็นมาแล้วเห็นทุกพื้นที่เลยเอาอย่างตัวผมเองเนี่ยศูนย์วิจัยนิวเคลียร์พลักก็ยังสู้กันอยู่กระทั่งทุกวันเนี้ย
เออ เออ
ก็เพราะทำงานแบบนี้ไง
อืม
แต่เผอิญไปเจอเอาในส่วนของ ภาคใต้เนี่ย
อืม
ต้องบอกว่าลักษณะขององค์กรพัฒนาเอกชนภาคใต้เขาไม่ได้ใช้อารมณ์และความรู้สึกค้านนะ
อืม
คนในแวดวงพัฒนาเขายอมรับว่าที่นั่นเนี่ยค้านกันด้วยข้อมูล
อืม
ทำงานด้วยเป็นเหตุเป็นผล
ครับ
เนี่ย
อืม
ผมเลยบอกว่าเอ๊ะ ถ้าคุยกันเนี่ยผมบอกว่าถ้าท่านรัฐมนตรีนิพนธ์ท่านไม่เก๋าเกมนะไปขยายความให้ที่ปูพื้นว่าท่านที่มาตั้งแต่ต้นเนี่ยแล้วท่านไปวนอยู่เรื่องสอบต.ให้อำนาจอยู่ตรงนั้นเนี่ย
อืม เออหลงทางเองอ่ะนะฮะครับเอาทีนี้ก่อนที่เราจะจบนะอยากชวนคุยปิดท้ายก็คือว่าในหลังจากเสร็จศึกแล้วเนี่ยคิดว่าในบรรดา10รายชื่อเนี่ยใครจะล้างบ๊วยสุด ใครจะล้าง
หลังเว้ยสุดเหรอ
ใครจะล้างบ๊วยสุดไม่ถามว่าใครจะได้คะแนนมากสุด
เอาผู้เชี่ยวชาญก่อนเล็กว่าไงครับ
มันมีใครบ้างกันตอนเนี้ยแต่
เนี่ยถ้า 10 ชื่อเนี่ยนะก็คือ 3ปอเนี่ยประยุทธ์ประวิตรอนุพงษ์จุรินทร์อนุทิน
ตัด 3 ปอออกไปเลยนะ 3 ปอเนี่ย เบื้องต้น
ศักดิ์สยามสุชาติณัฐพล นิพนธ์ แล้วก็ธรรมนัส นะฮะ แต่ตอนนี้ที่ตามกระแสข่าวล่าสุดที่มีการขับเคี่ยวกันนะว่าชิงบ๊วยเนี่ยก็จะมี2คนนะชิงบ๊วยเนี่ยมีณัฐพลกับสุชาติ ว่าใครจะชิงบ๊วย
ผมคิดว่าณัฐพลกับสุชาติไม่น่าจะบ๊วยเพราะว่าถ้าบ๊วยลุงป้อมเสียฟอร์มนะ
เออ เออ ครับ
ถึงแล้วผมคิดว่าสุชาติเนี่ยก็คือมือของลุงป้อม
เออ ใช่
นะฮะในขณะเดียวกันณัฐพงศ์ถึงแม้ไม่ใช่มือลุงป้อมอาจจะขัดแย้งด้วยซ้ำไปภายในพรรคเนี่ย
ครับ อ่า
แต่ ผมเขาคิดว่าเขาเป็นคนของลุงตู่
อ่าอ๋อ ครับ
ผมคิด
ผม
เออ
ว่าเขาไม่พอใจกันแน่นะฮะเพราะว่าโดยเฉพาะณัฐพลเนี่ยในคนในพรรคไม่พอใจมากเพราะว่า
อืม เออ แล้วเขาก็อยากจะส่งภรรยาลงผู้ว่าเออ
เรื่องผู้ว่ากทมเรื่องท่าท่วงทำนองของ
ครับ เออ
ตัวเองหลังจากเป็นรัฐมนตรีแล้วเนี่ยตอนนี้สสในมืออยู่แค่กทมจาก13คนเนี่ยเหลืออยู่แค่6คนเอง
ครับ อ๋อนี่
นะฮะ
ผมมองย้อนสอนเลยนะ
ฮะ
ผมมองแบบแท็
ผมว่า
คุณฮันเตอร์นะคุณฮันเตอร์
กติกการเมืองพี่ทวี
ฮะ
แฟนรายการเรานะกับคุณสุภัทราเนี่ยเห็นตรงกันนะ
อืม
ว่า ณัฐพลรัฐมนตรีศึกษา ล้างบ๊วยคือที่โหล
ผมมองต่างจากคุณสุภัตตาแล้วก็คุณ ฮันเตอร์นะ
ครับ
ผมคิดผมมองเหมือนเล็กนะ
ผมมองแบบเทคนิคการเมืองนะ
ครับ
ผมมองเออ
ผมมองว่าที่ชิงที่ผลโหวตออกมาแล้วจะมาแบบ
ชิงที่โหลชิงที่โหล
ท้ายๆร่วมกันเนี่ย
ครับ
คืออนุทินกับ
อืม
ในส่วนของคุณจุรินทร์
อ๋อ เออ
ขีดเส้นใต้ในเชิงเทคนิคการเมืองนะ
ครับ
พลังประชารัฐก็จะไม่ยก
อืม ครับอ๋อ
ฝ่ายค้านพลังประชารัฐบางส่วนจะไม่ยกแล้วก็คือ
ครับ
ผมก็คิดว่า ในส่วนของตรงเนี้ย
อืม
มันจะมีปัญหา
ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนก็อยากจะเขย่า
อืม <laughs>
ในพลังประชารัฐหลายคนก็อยากจะเขย่าเก้าอี้ในโควต้าของประชาธิปัตย์
เออ
ใช่ไหมเพราะประชาธิปัตย์เนี่ยเอาสถานงานเนี่ยเรามองว่า กรณีของคุณจุรินทร์เนี่ยเรื่องถุงมือยางเนี่ย
อืม
นะครับก็เอาละเป็นที่จุดกระแสแต่เอามาผิดประเภทอีกคุณจุรินทร์สอนมวยเลยเรื่องอคสเนี่ยโอ้ผมดูแล้ว
ครับ อืม
นะครับแบบไม่น่าพลาดขนาดนั้นนะฝ่ายค้านใช่ไหมแต่
อ่าฮะ อืม
น้อยมากที่จะไปกระทรวงที่เกี่ยวข้องซึ่งอยู่ในการดูแลของพรรคประชาธิปัตย์อีก2กระทรวง
อืม ครับ
ที่เกี่ยวข้องกับโควิดนะ
อืม
แล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของมาตรการในการช่วยเหลือด้วยนะ
ครับเกษตร
เกษตร
อ่าฮะ
แล้วก็ความมั่นคงของมนุษย์อ่ะ
ครับเออ ก็ไม่ได้อยู่ใน
ซึ่ง
list ถูกซักฟอก
ผมก็มันทำไมไม่กันผมถึงบอกในตอนนั้นเนี่ยถ้าเป็น
อืม
เรานะ
อืม
ผมบอก ผมเอา4 ปอ
อืม
ป้อมป๊อก
ครับ
ประยุทธ์
อืม
ประชาธิปัตย์
อืม ครับ อืม
เอาดูดิเรื่องมาตรการการช่วยเหลือเกษตร
อืม
ใช่ไหมเรื่องในการช่วยเหลือในส่วนของผู้ด้อยโอกาสทางสังคมหรือกลุ่มเสี่ยงตอนนี้กลุ่มเสี่ยงนี่คุณศักดิ์ชัย
ครับเออ
มันยังเละกันอยู่เลยนะไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงไอ้กลุ่มที่เข้าเขาเรียกอะไรนะกลุ่มอ่อนไหวใช่ไหม
เออฮะ ครับ เออกลุ่มเปราะบางกลุ่มอ่อนไหว
เปราะบางอ่ะ
เออฮะ
ยังทำข้อมูลกันอยู่เลยกลุ่มเหล่านี้เราต้องดูแลเขาเบื้องต้นสิ
อืมใช่
เพราะในภาวะปกติเขาก็ทุกข์ยากเขาลำบากอยู่แล้ว
ใช่ใช่ ได้รับที่โหลอ่ะ เพราะเปราะบางไม่มีเสียงเสียงไม่ดังเลยไม่ได้ยิน เออครับ
พู ดมาอีกหน่อยหนึ่งนะพูดถึงตรงนี้นะขออนุญาตพี่ทวีนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง
เออ
ไอ้เรื่องลงทะเบียนเนี่ยคุณศักดิ์ชัย
อืม
ลงทะเบียน ที่เราบอกว่ากลุ่มเข้าไม่ถึงเนี่ย
ฮะ
ตอนนี้มันฟ้องชัดแล้วว่ามันเป็นแบบที่เราเคยพูด
ครับ
คนไม่มีสมาร์ทโฟนคนที่ไม่เข้าใจเทคโนโลยีและที่มัน
อืม